นายวีรวัฒน์ กอศิริวรานนท์ เจ้าของร้านศิริโอสถ ตลาดเตาถ่าน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณที่บริษัทจงไท่เจี้ยหมิงเอียวเอียกรุ๊ปจำกัด ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจิ่วเจิ้นชินเย่อเจียวหนัง ให้ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับความเดือดร้อนจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาในโรงพยาบาล ยาจิ่วเจิ้นชินเย่อเป็นอีกทางเลือกตามการแพทย์แผนจีนที่สามารถช่วยแบ่งเบาภาระการรักษาจากโรงพยาบาลในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด สรรพคุณยานอกจากรักษายังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลูกค้าที่ซื้อไปลองทานแล้วต้องกลับมาซื้อใหม่เพราะได้ผลดี สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าทางร้านเป็นอย่างดี ทานเข้าไปปลอดภัยหายจากอาการที่เป็นอยู่ กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ทางร้านยินดีสนับสนุนสินค้าจิ่วเจิ้นชินเย่อเจียวหนังที่ดีกับลูกค้าต่อไป